อันครับบั้งไฟครับ
นอนฝันแบบสบาย
420ผ่านไป
ครับผม
420 อยู่หันอีก20วิ ประมาณ 440
เขามีดำๆหน่อยๆนะครับ
เดี๋ยว
เอาจะปล่อยแล้วบ่
สี่
เออแล้วไม่มีเปย์
ไอ้มีเตะ
นี่
ขึ้นสูงสูง ลงสตา ทำคะแนนแต่หลายๆเป้าหมายคือ Revo รองลงมาคือรถเวฟ ขอทีมงานจงโชคดี
3
แท็กเตอร์บ่
2 1ไป
บังเลยเหรอ
บ่หู
บังนี่บังนี่
บางแม่คือปล่อย
ทะลุเมฆไปเลยนะครับ
บ่นั่งพ่อเม็ด
แท็กเตอร์มันหมานชิ่งเลย ไอชุดอยู่ห้องสังมันได้วีโก้แล้วก็แท็กเตอร์ได้
เนียนเนียนนะครับ
ใช่แท็กเตอร์ได้
ไม่เสียเวลาเลยนะครับ แต่ไปได้สวยนะครับ
ขึ้นงามนะครับพี่น้องแต่เอาไฟดันเขาเมฆครับ
วีโก้
จังหวะสุดท้ายบั้งไฟดันเมฆเมฆต่ำนะครับ
3-4 ปีที่
อ๋อ
แชมป์วิโก้
อยู่ห้องสังนี่แหละ
ทางห้องสังนะครับใครนี่
โอ้แชมป์เก่าป่ะนี่
มาบัดซ้ำขาน่ะจังหวัดโคเจริญเนี่ยมอเตอร์ไซค์
เนาะแม่นพ่อเจริญปีกายนี่
เมื่อกี้นี่ถือว่าเป็นแชมป์เก่านะครับ ที่ ชิง รถกระบะไปปีเท่าไหร่ก่อน
3 ปีขึ้นหลังนี่
3 ปีที่แล้วบ่
ก่อนโควิด
แชมป์สองแล้วปี
อีหยังจะบ่นั่งพ่อเม็ด
ต้องดี
สู้กลับก็บ่ได้
ก็ถือว่าขึ้นในงามอยู่ครับเนียนเนียน
การรักษาแชมป์พัทยากว่าเก่าได้ เปิดการ
ขอข้อมูลเลยเด้อพี่น้องผู้ใดมีข้อมูลในเรื่องว่า เพิ่นเป็นแชมป์เก่าชิงรถปีไหนนะครับคอมเมนต์บอกแน่นะครับ
ว่า10 ปี
ชนิดเปาครับเข้าฐานนะครับชนิดเปา
ก่อนโควิด
ชนิดเปาแล้วตอนแรกผมเป็นที่ใช่นะครับฐานที่
เพิ่นได้กระบะนะครับไปนะครับ
ฐานที่สองโคแก่หนุ่มกทมโพเจริญวัฒนาก้าคุณ
แล้วก็มา พูดเจริญได้มอไซค์
มอเตอร์ไซค์อยู่สำขา
อยู่บ้านสำขา
ปีกายแล้วมั้งปีกาย
ปีที่แล้วนะพูดเจริญได้มอไซค์
หางดี
มาร้อยคะแนนผ่านไป
พอเป็นพอสองเห็นน้อยค่ะ
เบิ่งไป
มันบ่ดังถามเด้มือบ่ได้เปลืองนะ ฟังเองหาลอยน้อยหมงเนาะ
ไปเฮ้ย
แต่มันเป็นขีดขีดควัน
นี่เมฆขาวๆไป
เดี๋ยว
ใส่
คุณยารถมาให้เวท
โอเจออันพี่น้องครับบั้งไฟครับ เห็นบ่เนาะ
นะ
ทำไมไม่ให้ซื้อ
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้วครับ
Revo ใหม่ๆนะ
อันครับบั้งไฟครับ
นอนฝันแบบสบาย
420ผ่านไป
420อยู่หันอีก20วิ ประมาณ
เขามีดำๆหน่อยๆนะครับ
เดี๋ยวยังมีวุฒิชัยอยู่
แน่นอนแน่นอน
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ
เออ สามลงมา เออฮะ กับพี่น้องเพื่อนบ้านแพนะครับถึงสิได้บหลายกาภูมิใจนะครับ 450
อุ้ย
450
450 คะแนนนะครับพี่น้องเป็นสถิติ ดีเลยนะครับ
เอ้ยจังมันคัก
อุ้ย
อ่ะ
เปลี่ยนมือแล้ว
เปลี่ยนมือแล้วครับเปลี่ยนมือเรียบร้อยนะครับ